สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่ไพเด้อนะครับ แม่ไพฝันดี ฝันคืนวันศีลนะครับ เป็นเลขตีง่ายนะครับ เลขบ่หลายตัว ลองไปติดตามว่าแม่ไพฝันแบบใด เฮาลองตีใส่กัน เพื่อมีโชค ไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
เอานะครับ แม่ไพงวดก่อนก็ให้เข้าเด้อนะครับ เป็นเลขบ้านเนาะ บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับแม่
126
126 นะ
26
แต่มันก็หลายฝันเนาะแม่เนาะ
จ้า หลายฝัน
หลายฝันก็เลยเฮ็ดพี่น้องเอฟซีบ่มีตัวซื้อ
ฝันแรก ว่าซั่นว่า ฝันแรกดอกอัน 26 อ่ะ
ฝันสองตัวใหญ่ ฝันสองที่ว่าลูกชายเอาเงินให้ 250
เออ
แล้วก็ถือเป็ดเข้าบ้าน ก็เลยว่า เอ้า ถือเป็ดเข้าบ้าน ถือว่าแม่นเลขที่บ้านเด้อยาย ก็ว่า 126
เออ
ก็ได้ลงให้เนาะ
เออ แม่น
แต่ว่าเฮาก็มีฝันอื่นอีกหลายตัว พี่น้องเพิ่นเลยลังเล เพิ่นว่า อ้าว ซื้อยากแท้หมอรวย ว่าซั่น
ยังโดนมื้อเนาะ
ครับ วันนี้เฮาเลยคุยกันว่า เฮาสิพยายามเฮ็ดให้น้อยลง
เออ เฮ็ดให้น้อยวันนี้
ครับ
เปลี่ยนแน่ เปลี่ยนสติแน่ สติบ่นั่นนี่หมอเอ้ย
ครับผม
มันจังสิได้เงิน บอกให้น้อย
น้อยๆ เนาะ
ไว้นำแน่ล่ะ มันเป็นจังไดล่ะ มันเบลอ
อ่ะ นะครับ
จ้า
เอาเด้อนะครับ ว่าหั่นนี่เนาะ 126 เนาะ
จ้า
ก็เข้าของเพิ่นอยู่เด้อนะครับ แต่ว่ามันก็หลายตัวเลข พี่น้องก็เลยซื้อยากเนาะ
ค่ะ
เอานะครับ ก็คุยกับยายแล้วว่าแก้ตัวใหม่เฮ็ดให้น้อยๆ เนาะ
จ้า
เอาตามนี้นะครับ เดี๋ยวมาตามความฝันแม่ไพใหม่ เพิ่นฝันในตัวใด ฝันวันศีลแล้วก็มันแม่นเนาะ ฝันแรกก็แม่นพร้อมเนาะครับ
แม่นอยู่
หมอรวยบ่ฟ้าวมาได้ เพราะหยัง เพราะว่าถ้าวันศีล
เออ คือ
สิเฮ็ดหยังบ่เฮ็ด
นี่ล่ะ เฮ็ดตอนนี้
เฮ็ด บัดนี้ เฮ็ดเพื่อว่าบ่ให้มันหลายตัว
ถ้าวันศีล
คืออยู่หมอ
ก็เลยว่า เออ ตัดสินใจว่ามาทีเดียว
มาดูกันมันก็อยากเว้าดูแม่นบ่
เออ เนาะ
เว้าดู
นั่นล่ะ
เฮาก็ฝันดีๆ เฮาก็เก็บไว้ เขียนไว้ จดไว้ถ่าก็ได้แม่
จดไว้ถ่าเนาะ
เออ เขียนไว้ จดไว้ถ่าไว้เนาะ นะครับ ก็แม่ไพก็เป็นคนฝันแม่นนะครับ เข้ามาหลายงวดซ้อนแล้วล่ะ
เออ
แต่ว่าปัญหางวดวันเป็นไดบ่ฮู้เนาะ ผู้มันก็มาบอกดีครับ บอกดีเนี่ย ผู้ใดก็อยากบอกเนาะ เอฟซี
บัดนี้
ก็เลยงง
ยายตุ๋มเลยว่า คันเจ้าฝันแม่นจังซี่ ข้อยบอกว่าแม่ข้อยเขียนไว้ เขียนไว้
เออ
คันฮอดมื้อมาเจ้าฝันหลายๆ เจ้าก็เบลอไปนำหมู่
มันสิงงเนาะนะครับ
งง แต่เอาแม่นอยู่แล้ว
แต่ว่าแม่นอยู่ ยอมรับเรื่องแม่นเนาะแม่ไพเนาะ
ยาย
แต่ว่ามันฝันถี่จักหน่อย
ยายตุ๋มเพิ่นก็เว้าอยู่ แต่ว่าข้อยยังเบลอไปนำหมู่ไปอีก
เออ
เพราะว่าจั่งซี้ ยายตุ๋มว่าข้อยเนี่ย
เอ้า มื้อนี้ก็ฝันแล้วเนาะ เป็นฝันวันศีล ศีลน้อยเนาะ
มาบอก
ศีลแปด
ข้อยสิจดไว้ ระหว่าง
ครับ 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 ซอยกันเนาะ เอา
แม่น
แม่ไพฝันไปบัดนี้
ก็ยังว่าฝันว่าได้เห็นอันแข้นั่นล่ะ
ฝันคืนใดเนี่ย
มื้อคืนนี่ล่ะ
มื้อคืนวันศีลเลย อ้าว
คืนวันศีล
ชัดเจนได้อ วันศีลแม่นเด้อนะครับ เอาบัดนี้
ศีลติใหม่
เฮาสิเอาความฝันได้อบัดนี้นะครับ
คืนวันศีล
อีแข้นั่น พ่อใหญ่หมานี่ไปเลี้ยงควาย ควายก็ลงไป มันก็งงง่างงง่างอยู่หั่นล่ะ ยกขึ้นเพ้อเว้อบักใหญ่พุ้นแหม อ้าปากกว้างกว้าง
อีแข้
ว่ามันสิคาบขาควายก็บ่แม่น ควายน้อยย่างไปก็บ่คาบ บัดเหลียวเบิ่งมันคาบงู กินงู มันคาบกินงู งูพัดอันมันก็คาบซิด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  สิคาบงาบงาบเอานั่นล่ะ งูน้อยนั่น ก็บ่น้อยปานใดเด้ ก็เท่าแขนเด็กน้อยนี่ล่ะ คาบงาบงาบอยู่ มันสิกลืนกิน
ครับผม
ควายมันก็บ่กิน น้ำเด้ น้ำมันเป็นน้ำก็บ่หลายเด้ มันขึ้นมา มันขึ้นมาในโนน
น้ำคลองหรือน้ำหนองยาย
มันเป็นน้ำเป็นคือน้ำคลองนี่ล่ะ
น้ำคลองเนาะ
มันอยากบกแหน่จั่งซี้แหม มันอยากเป็นพอเกียๆ ทางนี้มันเป็นวังจักหน่อย เป็นคือสานี่ มันก็มีน้ำเกียๆ ขึ้นมา มันมาอยู่มุมขอบสานี่ มันขึ้นมา
อีแข่จักตัวยาย
อีแข่ตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่ ตัวบักใหญ่เลย จนว่าคาบงูได้
ครับ
คาบงูซิด ซิดไปซิดมาอยู่นี่ล่ะ ควายพ่อใหญ่หมันลงน้ำมันก็บ่ว่ามันสิคาบขาควาย มันก็บ่คาบ ก็เป็นเดี๋ยวเบิ่งมันคาบงู ยืนเบิ่งคักอยู่เด้
ครับ
ยืนเบิ่งมันซิด มันเอาหัวซิดไวๆ อยู่ ปากมัน ปากกว้างคัก งูก็งูดำๆ เลยยาย
ค่ะ
เห็นคักอยู่เด้ คืนมันแม่นวันศีลอยู่ติ
มันศีลน่ะ ศีลแปด
เออ นั่นแหละ
ขึ้นวันศีล
ประกาศจอวันศีลแล้วก็สิประมาณน่ะ
ติ
ส่วนมากคนมักฝันวันศีล
โอ้ย เฮ็ดจั่งไห้ซั่นดอกว่า พ่อใหญ่หมานก็บ่ไล่ควายเด้ เพิ่นว่าเดี๋ยวเห็นแล้วเพิ่นเลยย้าน เพิ่นบ่ลงไปให้ควายขึ้นมาเอาเอง มันจาดควายอยู่เด้ แต่ว่ามันบ่คาบนะ มันไปคาบงูเห็นไหม
ครับ
งูก็จักมาแต่ไสจักไปคาบ งูมันมีแต่ตัวดำ
ๆ หลายบ่ยายงู
ฮะ
หลายบ่งู
งูสองสามตัวนี่ล่ะ
เจ้ สองสามตัวเนาะ
มันคาบซิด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  สิลึกกินนี่ล่ะ คือคาบให้ตายนั่นไหม
ครับ
ให้งูตายแล้วสิลึกกินน่ะ มันปากกว้างกว้าง
ยายตีตัวใด
ได้ตีบ่เป็นแล้วก็ยังว่าปรึกษาหมออยู่นี่
อ๋อ หมอรวยตีซอยเนาะ
แม่น
หมอรวยก็ตี
คือว่ามันเห็นแฉ
ควายเนาะ
จ้ะ
ควายสี่ ควายนี่ตีสี่เนาะ
แม่น
จระเข้เนาะ จระเข้นะ จอจานเนาะ
จอจานเป็น
เออ นี่
ครับ งู งูน้อยบ่
งูน้อย
งูใหญ่ตีห้า งูน้อยตีหก
สองตัวนี่ล่ะ
ค่ะ
<coughs> คาบตัวเดียวได้ซิด คาบงับงับอยู่ สิลึกกินน่ะ
เป็นงูน้อยเนาะ
แม่น มันกินงู ป๊าด มันคือจะกินงูซั่นดอกว่า ข่อยว่าจั่งซี้ล่ะ
จักตัวยายจำได้บ่ เห็นบ่
สองสามตัว
ก็บ่ชัดเจนเรื่องตัวเลขเนาะ
ตัวน้อยตัวทอกันอยู่เด้
บ่ชัดเจนเด้ ว่าสองสามตัวนี่ถือว่าบ่ชัดเจนเด้ ให้ชัดเจนคือสองตัว
แม่นสองตัวเนาะ
เออ อันนี้บ่ชัดเจนก็เลยบ่นับว่าจำนวน
แม่น
บ่บอกหลายอย่าง
เออ สองสาม ต้องบอกก็เอาจังซี่ก่อน
แม่น ให้เพิ่นที่ชัดเจนคือว่าเห็นกินงูสองตัวนั่นคือสอง
คือสอง
อันนี้สองสามตัวสี่ตัวไปแล้วนี่แสดงว่าชัดเจน
แสดงว่าบ่มั่นใจ
เออ เฮาเลยสิบ่ตีตัวจำนวนงู
ค่ะ
ครับ ก็ตีเป็นควายก็แล้วกัน ควายสี่เนาะ
เออ เอาควาย
จระเข้เจ็ด
กับจระเข้
งูใหญ่ งูน้อยเป็นหก
จระเข้มันถืกเราแล้วนะ
จอเป็นเจ็ด
ครับ งูน้อยนี่เป็นหก งูใหญ่เขาเป็นห้าเด้
คันเราตีเราเป็นปัญหาตัวนั้นตัวนี้
ค่ะ
ครับ
เลยมั่นใจซั่นนี่
เปิดเบิ่งนี่
เออ เรื่องข่อยก็บ่ฮู้จัก
ครับ ก็เลยว่าตีอัน 476 หกกับกันเก้านำเนี่ย ก็เลยตี 479 นำนะครับ
เออ
476 479 ส่วนเฮาตีสองตัวนั่นคือตีจระเข้เจ็ด งูน้อยเป็น 6 ก็เลยกลับหัวให้พร้อมคือเก่าล่ะ เป็น 79 เออ แต่ว่าตัวกันก็มันมีใน 7 นี่เฮาก็ตัดใส่เนาะ 47 นำ เป็นตัวกันเนาะ
ค่ะ ถูกต้องแล้ว
เอานะครับ ตามนี้เด้อนะครับ สำหรับความฝันแม่ไพเนาะ
จ้า
อ่ะ โชว์ตัวเลขเลยครับแม่ตุ้ยเฮา เอาฝันแรกแม่ไพเด้อนะครับ ฝันแรกนะครับ ฝันใส่วันศีลพร้อมนะครับ
ฝัน จักฮอดวันศีลพุ่นละบ่ให้เพิ่ง
<laughs> นะครับ ฝันนะ ฝันว่าพ่อหมานไปเลี้ยงควายเนาะ ควายลงพาน้ำเนาะครับ ก็เห็นจระเข้ตัวบักใหญ่ อ้าปากว่าสิกัดควาย แต่ว่าบ่กัดนะครับ ว่าสิกัดไปกัดงูน้อยนะครับ ประมาณสามสี่ตัว สองสามตัวจังซี้นะเพิ่นว่าเนาะ
สองสามตัว
บ่ชัดเจนเนาะ ที่พี่น้องจะตีได้ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ หมอรวยก็ตีตามเห็นเลยนะครับ เป็นควาย 4 นะครับ จระเข้ 7 งูน้อย 6 นะครับ กันนำแน่คือ 479 นะครับ สองตัวตี 76 79 นะครับ ตัวกัน 47 เด้อนะครับ ตามนี้นะครับ พี่น้องผู้ใดเห็นต่างอย่างใดจากหมอรวยกับแม่ตุ้ยก็คอมเมนต์เข้ามาเพื่อซอยกันตีเนาะ ค่ะ แม่ตุ้ยนะครับ ฝันดีเด้อนะครับ ฝันวันศีลนี่แต่คอมเมนต์ได้แม่ไพ ค่ะ เอาจะพยายามเฮ็ดให้น้อยตัวที่สุดนะครับ พี่น้องเอฟซี
ฝันแรกไว้จ้าของวันศีลพุ่นเด้
ฝันแรกแม่นนะครับเนาะ
จ้า
เอาให้โชคให้หมานนำแม่ไพนี่แหละนะครับ ผู้เพิ่นฝันแม่นนะครับ อาศัยได้ พึ่งได้เนาะ แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดจังใดให้มันบ่หลายตัวเนาะนะครับ เอาฝันแรก ฝันหนึ่งเนาะ
ฝันแรก
เอาสิวงหนึ่งจังไว้เด้อบัดนี้
ฝันแรก
เออ แต่ว่า
เฮ็ดเลขหนึ่งไว้
จัง
แต่ว่าก็เฮ็ดให้มันน้อยล่ะผมจะบ่พยายามเฮ็ดหลาย
หมอรวย
ฝันเทื่อหนึ่ง
รอบคอบ
เออ
หมายถึงว่า
ก็อยากแก้ให้หมอรวยล่ะ เพิ่น เพราะว่าเพิ่นตีอัน
ไปเขียนใส่กระดาษ
ตัวนั้นตัวนี้ใส่นะ
นะครับ
นั่นแหละ
ฝันหนึ่ง ฝันสอง ฝันสามไปซั่นตั๊ว
เออ แต่ว่ามันสิน้อยดอก มีงวดนี้เฮาสิเฮ็ดจังได๋ก็ให้มันน้อยลงเนาะ
มันมีสองฝันเนาะ
ยายตุ่มก็ว่าอยู่ เจ้าฝันแม่นก็ได้ มารุ่นข่อยเขียนให้ไว้ถ้าเจ้าเด้อ
เดี๋ยวจักสองฝันพอเนาะ จังบ่หลาย
ก็สองสามฝันนั่นแหละ แต่เรื่องมันก็หามาแล้วเรื่องฝัน แต่ว่าให้เพิ่นฝันดีอีหลีแต่เจ้าลง
เออ เออ
ให้เฮาฟังแล้วบ่ชัดเจนบ่แจ้ง
ข่อยสิสอนให้ฟัง หมู่เจ้าจังพิจารณาเบิ่งเอา
เออ ให้อันใดเหมาะสมเลยลงให้
เรื่องข่อยมันเป็นคนฝันอยู่แล้วนะ
ครับ อันใดบ่เหมาะสมบ่เป็นตาคือเฮาก็สิ
เออ หมู่เจ้าก็พิจารณาเบิ่งเอาจังซี่นะ
ครับ สิลองสกัน แต่ว่าที่แน่ก็
บ่ให้มันหลายเนาะ
เออ ข่อยก็เป็นจังซี่ล่ะ
ครับ มันห้ามฝันไว้เด้ บ่เรื่องบ่เลยฝันคู่มื้อ คืนก็ฝัน มื้อก่อนก็ฝัน
ฝันอยู่
แต่ว่าตอนลงนี่สิลงแต่ฝันที่จำได้เท่านั้น
เออ
ฝันใดที่บ่จำแม่น บ่เป็นชัดเจนสิบ่ลงเลย
เออ อันนี้มันฝันวันศีล
อันใดเฮา
ครับ
แต่ว่าบ่รู้จักวันศีลดอกข่อย
ครับ บ่เรื่องฝันนี่ห่วย
บ่ได้เบิ่ง
บ่มีผู้ใดแข่งมารวยเรื่องฝัน คืนเดียวสามฝันก็มี <laughs> แต่ว่าหางบ่ให้ว่าชัดเจนบ่เว้าเด้
เด้
งวดก่อนก็เว้าสู่ฟังเห็นว่าฝันว่าอันไปกับแม่ปันน่ะเรียกว่า 90 แล้วมื้อต่อมามาฝันในหลวงเตก็ลงไป
เออ นั่นล่ะ เพิ่นสอนข่อยฟังอยู่เด้
มันออกอายุข่อย 24
เอ้ย
เกิด พ.ศ. อัน 24
เออ
ออกอีหลี เอาของไปลดถือก็ 90 วันในหลวงศูนย์
นั่นแล้ว
บาดนี้เลขลาวก็ออก 10 อีก ในหลวง
เออ ในหลวงก็ 10 ออกอีก
ออก 10
มื้อวานเลขลาวมันออก 24 อีกแล้ว
มันย้ำไป
เออ
มันออกเลขใหญ่เนาะเลขใหญ่ออกแล้วมัน
ครับ
เลขใหญ่ออกมันมาย้ำตัว
มันมาออกเลขลาวเด้
ก็ถือว่าฝันดีจังซี่ล่ะ คือลักษณะเดียวกันได้ ให้หมอรวยบ่ฝันดี บ่มั่นใจบ่เอาลง
เออ
แม่ไพก็ต้องเฮ็ดลักษณะเดียวกับหมอรวย ฝันหลายก็ช่าง ให้บ่มั่นใจ บ่ดีบ่งาม
สิให้หมอเนี่ยเป็นผู้นั่นเอาเอง
สิวิเคราะห์ให้เนาะ
สิเป็นผู้แก้ซื่อๆ
เออ แก้ให้ฟัง ให้หมอรวยว่า เออ มั่นใจจั่งสิลง
มั่นใจจั่งเอา
ให้บ่งาม บ่ถืกหูถืกตาก็สิ
แม่นบ่คัน
ก็สิบ่ลงเนาะ
แม่น
เกี่ยวความชัดเจนตัวเลข
จำบ่ค่อยได้ เฮาบ่
คันมั่นใจหมู่เจ้าจั่ง
จะลงเนาะ
เอาจั่งซี้นะ
ครับ ก็ขอบคุณแม่ไพหลายเด้อนะครับ ที่แบ่งปัน
คือหมู่เจ้าเป็นผู้เฮ็ด
เอฟซี เพิ่นได้โชคหมานเนาะ ก็สามารถซอยแม่ไพได้เด้อนะครับ เพิ่นก็ดูแลสามีที่ป่วยนะครับ บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเด้นะครับ
ทั้งยากหว่านปุ๋ย
หว่านปุ๋ยก็ไปหว่านเองแม่นบ่แม่เนาะ
แม่น
บืนบกบืนบากนะครับ
จนว่าค่ำ
จ้ะ
ที่แม่ไพเป็นคนขยัน เจ็บแขนเบิดติแม่
มัดไข่มัน
นะครับ เบิ่งจนบวมแม่ แม่เอาเบิ่งดูแม่
ไข่จ้ะ
ไข่อีหลีอุ้งพุ่งอยู่
เอามันคือไข่
เอายาหม่องมาได้นวดให้
จังซี่ล่ะ
ยาหม่องมาสินวดให้
นะครับ แต่ว่าประคบก่อน ประคบเย็นก่อนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแห้งอยู่ใหม่ๆ ประคบเย็นจักสองสามมื้อจั่งนวดเนาะ
เพราะว่าถ้าอายุหลายมาเฮ็ดหยังแน่ก็อยากเป็น
ครับ นี่ล่ะ
เป็นจ้ะ
ถ้าเฮาเฮ็ดบุญเฮาก็เฮ็ดดอกนะครับ เฮ็ดให้พระให้เจ้าเฮาก็เฮ็ด
ไปแน่ก็มานั่งเซาห่ม
อันนี้แม่ไพเราก็
มันฮ้อนเนาะ
นี่ล่ะผู้เห็นได้บุญคักเนี่ย คือคนที่เพิ่นเดือดร้อนที่เฮาซอยได้บุญเด้
แม่น ได้บุญ
พระเพิ่นบ่อยากดอก เฮาบ่ต้องไปทานหลายก็ได้ดอกไอ้ผู้เพิ่นรวยแล้ว
เพิ่นบ่อึด
วัดน้อยๆเฮ็ดโลด หมอรวยบ่ห้าม
เพิ่นว่าทานคนมันได้บุญหลาย
ได้บุญแล้วเนาะ
แต่ว่าให้พระผู้เพิ่นไปเฮ็ดแนวบ่ดีคือจั่งอันสีกากอบนำเขาเจ้านั่นก็
โอ้โห
ก็ระวังไว้ เฮาก็พยายามเลี่ยงๆเอาเนาะ ผู้เพิ่นรวยแล้วก็เว้นไว้จักหน่อยก็ได้
รวยก็เลยบ่ได้
มาซอยจั่งแม่ไพนี่ ผู้เพิ่นสิได้บุญเนาะ
ได้บุญแม่นอยู่ ผู้เพิ่นตกทุกข์
แต่เฮาทานเฮาก็ทานดอก ทานแม่ไพก็ได้บุญคือเก่าล่ะ
แม่น
เออ คือ
หมายถึงว่าเขาเจ้าบ่มีกินเนาะ ยายไพได้บุญคักเด้เนาะ
แม่น
เอานะครับ
ได้บุญแล้วเนาะ
แม่บุกผู้เดียวลูกแม่
แม่น
ลูก
ครับ เอาเนาะ
บางหนึ่งก็เป็น
เอา เอฟซี พี่น้องนะครับ ผู้ใดอยากซอยแม่ไพ ถืกบ่ถืกก็ซ่าง
ผู้ชาย
ก็สามารถซอยเหลือได้เนาะ หมารวยขอเป็นตัวแทนนะครับ กับแม่ตุ้ย
บ่ถืกดอกเนาะ ซอยเหลือได้คือ
เอาเบอร์โทรมาเลยก็ 0616737278 นะครับ 0616737278 เอาแม่ตุ้ยของเจ้า
เบอร์โทรแม่ตุ้ยก็ 0650903848 เด้อค่ะ
นะครับ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนเนาะนะครับขอขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
พี่น้องเอฟซี คิดฮอดแม่ไพนะ รอ
ค่ะ
คอยเลขแม่ไพก็ตามให้แล้วนะครับ
ค่ะ
เออ ถึงเพิ่นจะให้หลายตัวก็สิพยายามเฮ็ดให้มันน้อยลงนะครับ
แล้วตั้งแต่หมอรวย
ครับ ขอบคุณแม่ไพหลายเด้อนะครับ
ผู้เพิ่นสิมาถ่ายคลิป
สวัสดีค่ะ
สาธุ